นางเอกดังเข็ดความรักตั้งใจหนีไปอยู่วัด เกือบไม่ได้แต่งงานแล้ว หลังจากคบหากันอย่างเงียบๆ นางเอกลูกครึ่ง แมท ภีรนีย์ก็ตัดสินใจเซย์เยสแต่งงานกับสามีนอกวงการ เฟม ภีรเดชทันที และความรักครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะทำให้สาวแมทได้เป็นตัวของตัวเองเต็มที่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีหวานใจคนนี้อยู่เคียงข้างตลอดเวลา ล่าสุดในรายการแฉ แมทได้ควงแขนสามีป้ายแดงไปเปิดใจออกสื่อครั้งแรก แมทยอมรับว่าช่วงที่โสดและได้มาเจอกับสามีคนนี้ เคยตั้งปณิธานกับตัวเองไว้แล้วด้วยว่าเราจะโสดจะไปมุ่งเอาดีทางเทนนิส แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรก็เลยลองคุย แมทยังบอกอีกว่าตอนนั้นอยากจะใช้ชีวิตโสดยาวๆเลย ไม่เอาแล้วความรัก ช่วงนั้นภายนอกเหมือนเข้มแข็ง เรารับรู้ในทุกอย่างและยอมรับตามสภาพที่มันจะเกิดขึ้น มันเลยจุดที่พีคที่สุดไปแล้ว ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรารับได้หมด คือเราพยายามหลอก พยายามให้กำลังใจตัวเอง ว่าเราคือคนที่โอเคนะ ไม่ได้เป็นคนเลว ไม่ได้เป็นคนแย่ เรามีคุณค่านะ ลึกๆแล้วคือเราอ่อนแอ แต่เขาเห็นคุณค่าในตัวแมทมากๆ และให้เกียรติแมทมากๆซึ่งถ้าไม่ได้มาเจอสามีคนนี้ แมทก็เผยอีกด้วยว่าจะไปบวชชีจริงๆ ส่วนตัวเราลึกๆเป็นคนที่ชอบพระพุทธศาสนา เราศึกษามาตลอด เราชอบอะไรแนวนั้นแล้วรู้สึกว่าตัวเองไปได้ดี เราสวดมนต์นั่งสมาธิได้ เลยรู้สึกว่าหรือนั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราหลุดพ้นหรือเปล่า หรือนี่มันจะเป็นทางออกของเราหรือเปล่า และอยากจะไปอยู่วัดเพื่อขัดเกลาจิตใจ แต่ถึงไม่ได้ไปขนาดนั้น ทุกวันนี้ก็ยังคงปฏิบัติอยู่ และสุดท้ายหนุ่มเฟมก็สามารถพิชิตหัวใจของแมทได้อยู่หมัด ขอแสดงความยินดีกับคุณแมทด้วยค่ะ ที่ได้เจอรักครั้งใหม่ที่ลงตัว ขอให้รักกันนานๆนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ